ดวงครับพี่น้องหัวใจคนละ3ดวงครับ ครับผม คุยกันตามทันกระแสนะครับ ผู้ใดมีกระแสเด่นกระแสดังกระแสในแต่ละมื้อนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้ครับ ครับผม
หน้าอะไรไม่รู้ดิ
ครับคอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์ครับ กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับกดไลค์กดแชร์ได้เลย ครับผม ครับ
ขอเชิญหมายเลข A72 ค่ะ
สวัสดีครับ อย่าลืมเด้อวันที่2ครับผม2มีนา2567ครับ เพลงบอสโจครับเพลงบอสโจครับฮักน้องได้สองเมานะครับ ปล่อยทางช่อง สาวน้อยระเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ9โมงเช้า9นาฬิกานะครับผม อย่าลืมเข้าไปถล่มคอมเมนต์ถล่มแชร์นะครับกดไลค์นะครับ กดแชร์ไปหลายๆกลุ่มนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นครับเพลงสิได้ติด มาแรงเร็วๆนะครับ ครับแฟนคลับก็ซอยกันเด้อพี่น้อง พ่อฮักแม่ฮักบ้านฮักต่างๆนะครับ บ้านฮักศิลปินในวงก็ซอยกันแชร์นะครับ แชร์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 นะครับ ครับ
เฮ้ยอย่าเล่นอะไรกันอ่ะ
คิดว่าเพลงฮักน้องได้สองเมาติดหนึ่งมาแรงบ่ครับ ผู้ใดคิดว่าติดหนึ่งมาแรง
ไทยบ่อยๆ
กดหนึ่งมาครับกดหนึ่งมา ผู้ใดคิดว่าสิสามารถติดหนึ่งมาแรงได้คอมเมนต์มาครับคอมเมนต์มาครับ นะครับ คอมเมนต์มาเด้อคอมเมนต์มาเด้อ
สาวคนนี้มา
ครับคอมเมนต์มาครับ
ไทย
ติดหนึ่งมาแรงบ่ครับฮักน้องได้สองเมาของบอสโจนะครับ คอมเมนต์มาเลยครับ <chuckles> คือก็บ่ชอบ <chuckles>
แล้วถ่ายกล้องลงมาถ่ายรูปดิ
<chuckles>
ดูความวัวของผมครับ
ครับ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะครับเนาะนะครับไลฟ์นี้ก็